นายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพร้อมแกนนำพรรคได้ประชุมร่วมกับ ยี่สิบสอง แกนนำเครือข่ายสวัสดิการชุมชนจากทั่วประเทศ นำโดยนายแก้วสังชูประธานอนุกรรมการเครือข่ายสวัสดิการชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับองค์กรชุมชนปราชญ์ชาวบ้านและผู้นำชุมชนต่างๆนำแนวความคิดจากภูมิปัญญาในการสร้างเศรษฐกิจฐานรากมาจัดทำยุทธศาสตร์และนโยบายของพรรคสร้างอนาคตเศรษฐกิจฐานรากแก้ปัญหาปากท้องประชาชนคนไทยในยุคข้าวยากหมากแพงและต้องเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจนายอุตตมะกล่าวว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเชื่อว่าการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมต้องเริ่มแก้ที่เศรษฐกิจฐานรากต้องร่วมคิดร่วมทำนโยบายโดยผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้จะนำไปสู่การกลั่นกรองของทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อจัดทำเป็นนโยบายต่อไป นายสนธิรัตน์กล่าวว่าเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็งได้นั้นจะต้องเกิดจากความร่วมมือของประชาชนในชุมชนและองค์กรชุมชนที่ผ่านมารัฐไม่สามารถขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้โดยฝ่ายเดียวแต่ชุมชนกับรัฐต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันที่สำคัญคือรัฐต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน